ครับวันนี้ครับเรามาศึกษาวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับสูตรนี้เป็นสูตรของสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดราชบุรีครับ วัตถุดิบครับว่าง่ายๆครับมี ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ น้ำเปล่าห้าลิตรนะครับน้ำเปล่าห้าลิตร น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับน้ำหมักมูลไส้เดือนจริงๆเราใช้แค่สามช้อนโต๊ะนะครับสามช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อเดิมก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้แล้วนี่แหละครับที่มีอายุเกินหนึ่งเดือนเนาะเราก็เอามาทำเป็นหัวเชื้อนะครับใช้ประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับหรือครึ่งลิตรนะครับ วิธีการครับเราเตรียมอาหารให้เขาก่อนเนาะเตรียมอาหารให้จุลินทรีย์ก่อนก็คือเราจะมาตีไข่ก่อนนะครับ ตีไข่ก่อนเนาะตีไข่ก็ตีทั้งเปลือกเลยนะครับ โอ้ยไข่ น่ากิน นะครับ ตีเลยครับตีเลยนะครับตีทั้งเปลือกเลยนะครับ เปลือกมันถ้ามันวุ่นวายนะมันแตกยากก็เอามือช่วยๆบี้หน่อยนะครับ แล้วก็ตี อ่ะแม่บ้านเต็มตั้งแก๊สได้เลยครับ <laughs> นะครับก็ตีเหมือนไข่เจียวนี่แหละครับเนาะ
ไม่เปลือกมันไม่ต้องละเอียดเหรอพี่
เอ่อจริงๆอ่ะเปลือกมันอ่ะให้มันละเอียดได้ไหมไม่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องตีแบบเปลือกมันเป็นผงเลยครับ จริงๆเปลือกมันก็มีแคลเซียมนั่นแหละเนาะเปลือกไข่ก็มีแคลเซียมนะครับ
โขกแต่ครกโป๊กๆเลย
ป้าดไม่ต้องปานนั้นเลยครับเด้อ ผมแค่แค่แค่ตีแค่แค่นี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เตรียมอาหารให้เขาเนาะครับ เทไข่ใส่เลยนะครับอันนี้ผมใช้น้ำในสวนเองนะครับจริงๆน้ำที่ มีผลไวที่สุดก็คือเป็นน้ำ บาดาลนะครับ อ่านะครับอันนี้ผมเอาไข่เทลงไปแล้วนะครับ มันช้าเนาะ นี่นะครับ ใส่ไข่ไปเสร็จนะครับเราก็มาเขย่าหน่อยนะครับอันนี้เป็นการเตรียมอาหารเนาะ อ่านะครับอันนี้ไข่ไก่ลงไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนเนาะน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ ใช้แค่สามช้อนโต๊ะพอนะครับ แถมให้อีกหน่อยนะ <laughs> นะครับ น้ำหมักมูลไส้เดือนใส่ลงไปแล้วนะครับเสร็จแล้วก็เขย่า นะครับ อ่า นี่เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ อันนี้เป็นการเตรียมอาหารเนาะ ต่อไปเราก็ใช้หัวเชื้อนะครับ ที่ผมใช้ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเชื้อที่เราได้จากการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ครับ แล้วเราเก็บไว้อายุเกินหนึ่งเดือนเนาะ เราก็มาทำเป็นหัวเชื้อนะครับ ว้าบ แหมสมาธินิ่งเป๊ะเนาะ เป็นไง บ้านไงเริ่มเล่นเรื่องเลยนะครับ อ่า นะครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อนะครับ ไหนๆพี่พงษ์เลยแล้วเนาะ เราต้องต้องรบกวนพี่พงษ์เทต่อเลยครับ ผมมาใจร้อน <laughs> อ่า นะครับ ใส่หัวเชื้อเข้าไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เขย่านะครับ ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร ครับ ครึ่งลิตร อ่า นะครับ ครึ่งลิตร นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วครับ เราเอาไปเก็บไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะ อย่าเพิ่งให้เขาย้ายเพื่อให้เขาโดนแดดเลยนะครับ ผมจะเอาไปตั้งไว้ในที่ร่ม อย่างสมมตินี้ก็ตั้งไว้ในร่มนี้ก็ได้ครับ สามวันเนาะ ทุกเช้ามาจ้าเอ๋เขานิดนึง ก็มาสวัสดีจุลินทรีย์ วันนี้เป็นไงบ้าง จับเขาเขย่านิดนึงเนาะ คุยกับเขานะครับ เขย่านิดนึงแล้วก็เปิดฝานะครับ อ่า อย่างเงี้ย สามวันนะครับ เอาไว้ในร่มสามวัน วันที่สี่ปุ๊บเราก็เอามาให้เขาโดนแดดได้เลย นะครับ โดย โดยช่วงอาทิตย์แรกอะถ้าเป็นไปได้ให้มาจ้าเอ๋เขาทุกวันเนาะ มาทักทายเขาทุกวัน มาเขย่าเขาทุกวัน เสร็จแล้วก็เปิดฝาให้เขาระบายแก๊สออก นะครับ เสร็จแล้วเราก็รอดูสังเกตสีครับ เขาจะเปลี่ยนสีแดงเข้มไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อ่า ตัวนี้นะครับ เขาก็จะแดง จริงๆ ไม่เกินอาทิตย์ครับ ยังไงก็แดง นะครับ ก็ถ้าเราจะเก็บไว้ทำหัวเชื้อ เราก็เก็บไว้อายุเกินหนึ่งเดือน
ถ้าไม่แดงเกิดจากอะไร
ถ้ามันไม่แดงแสดงว่าไอตัวจุลินทรีย์มัน มันเสียชีวิตหมด มันไม่เจริญเติบโต อ่า สิ่งหนึ่งที่จะมีผลกระทบก็คือเรื่องของน้ำและอาหารนั่นแหละพี่ นะครับ เรื่องน้ำและอาหารนะครับ แต่ของผมเท่าที่ผ่านมาผมใช้น้ำในสวนผมที่เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์เนี่ย ยังไม่เคยเจอไม่แดง ครับ ยังไม่เคยเจอไม่แดง
ถ้าเกิดบางกรณีบางบ้านไม่ไม่มีน้ำบาดาลไม่มีน้ำธรรมชาติ
จริงๆใช้น้ำก๊อกเราก็ได้ครับ ใช้น้ำก๊อกเราเนาะ เปิดใส่ขวดอย่างนี้ครับ ใส่ขวดเงี้ย เนาะ เสร็จแล้วก็ไปตั้งตากแดดไว้นะครับ ประมาณเจ็ดวันนะครับ ประมาณเจ็ดวันเนาะ แล้วค่อยเอาน้ำเนี่ยมาใช้ในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะว่าปกติถ้าน้ำตามน้ำประปาธรรมดามันจะมีคลอรีนเนาะนะครับ ก็มาเปิดให้คลอรีนมันระเหยออก นะครับ แล้วก็เอามาใช้ได้เหมือนเดิม นะครับ เจ็ดวันเป็นแล้วครับ เจ็ดวันเป็นแล้วครับ
วิธีใช้ด้วย
ถ้าจะเก็บไว้ทำหัวเชื้อก็ อายุเกินหนึ่งเดือน
วิธีใช้
นะครับ
จะได้ขวดเชื้อกับน้ำ
อ่าได้หัวเชื้อครับได้หัวเชื้อครับน้ำหมักมูลไส้เดือนได้ครับได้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 นะครับ
ประโยชน์
ประโยชน์นะครับประโยชน์นะครับสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเขาจะช่วยในเรื่องของการ ปรุงดินอ่าปรับปรับปรับปรุงบำรุงดินนะครับส่วนหนึ่งเนาะทำจริงๆเขาช่วยในเรื่องของระบบรากเนาะนะครับอย่างที่บอกครับถ้าดินดีเนาะรากพืชมันก็โตรากพืชมันก็จะสามารถชอนชัยหาอาหารได้ไวขึ้นเนาะดินมันร่วนมันซุยดินมีชีวิตนะครับ จริงๆเราทำเป็นปุ๋ยน้ำด้วยก็ได้เอาไปผสมน้ำหนึ่งต่อสองร้อย นะครับหรือหนึ่งต่อห้าร้อยก็ได้นะไปฉีดพ่นทางใบเนาะนะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ ของผมผมจะทำดินนะครับก็คือผสมน้ำนะครับหนึ่งต่อสองร้อยแล้วก็ลดรอบโคนต้นไม้นะครับ ลดรอบโคนเลยนะครับลดผักก็ได้นะครับลดผักบุ้งลดคะน้าลดกวางตุ้งอะไรก็ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ ง่ายๆถ้าชาวนาครับถ้าชาวนาเนาะเวลาสูบน้ำเข้านานะครับก็เปิดรินลงหน้าท่อเลยครับ เนาะรินลงหน้าท่อเลยครับเดี๋ยวเขาก็จะไปตามน้ำของเขาเองนะครับอันนี้น่าสนใจสำหรับชาวนานะครับก็จะเป็นปุ๋ยตัวหนึ่งที่เข้าไปช่วยย่อยพวกอินทรีย์วัตถุพวกเศษฟางเศษหญ้าที่มันอยู่ในนาเนาะ ตัวนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เข้าไปช่วยย่อยเศษ วัชพืชเศษฟางเศษพวกนี้ได้ด้วย นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์แล้วก็ที่จริงมันมันทำง่ายนะครับต้นทุนต่ำนะครับแต่ว่าประโยชน์เยอะนะครับก็ก็เป็น วิธีการดีๆนะครับสำหรับชาวเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตรกรที่สนใจจะลดใช้สารเคมีเนาะ นะครับหันมาใช้ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ก็จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นชีวิตเราก็จะปลอดภัยขึ้นนะครับ